สวัสดีค่ะชาลอต
สวัสดีค่ะ
ที่หนูไปมาเหรอ
ใช่แต่หนูเห็นพี่ฟ้าแบบนั่งนั่งอะไรนะคุยทัศนคติอยู่หนูก็เลยแบบว่าไม่พิมพ์มาแทรก
ฮัลโหล
อ๋อ ไม่อยู่ยังไม่ได้ไปเอาน้องเลย
อ๋อฝาก เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่หนูเลิกวันนี้หนูเลิกดึกแล้วไง
ฝากเลี้ยง วันหลังไม่ต้องไปเสียเงินจ้างฝากพี่เลี้ยงก็ได้
น้องจะโดนยายเกี้ยวกัดหรือเปล่า
ว่าแบบนางงาม ของโชว์แม่ปอเปียะก็คือแบบ หน้าสดก็ไม่รู้ใครจะได้เลยเพราะว่าสวยกันทุกคน
จริง
เฉพาะชุมพร แหมแซวกันนะ ทุกคนนี่คือรอจังหวะแบบ รู้ไหมว่าเขาอยากให้พี่ขึ้นไลฟ์กับหนูมากอ่ะ
เขาก็ไปตามหนูในไลฟ์หนูให้หนูมาขึ้นไลฟ์พี่ฟ้าหนูบอกว่าพี่ฟ้าเขายังไม่อยากก็ขึ้นกับเราหรอกเราส่งไปแล้ว
พี่ไม่เห็นบอกว่าแต่แบบเมื่อกี้โหมดจริงจังไงกำลังแบบ
ใช่หนูก็แอบแวบเข้ามาแล้วก็แบบเห็นคอมเมนต์หนึ่งพอดีหนูก็เลยแบบ
วอล์กเดทหนึ่งคลิปอะ
one day one day vlog หรอ
ไม่เพราะว่าพี่มีได้นัดเจอเตยแล้วก็แป้งฝุ่นปทุมอ่ะ นัดไปเที่ยวกันก็ที่หนูเห็นนั่นแหละ แล้วก็ไปเที่ยวกันไงแต่ว่าเราก็ไปกันแค่สองคน เมื่อวาน เออเมื่อวาน
ทุกคนช่วยด้วย
ร้องเพลงแล้วแบบ เหมือนมันแบงค์เว้ยเหมือนในหัวจะพูดคำว่าชาลอตแล้วก็คือจะร้องเพลงแล้วก็เผลอพูดขึ้นมาว่า ชาลอตทั้งที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ชาลอต
เพราะหนูมันวนเวียนอยู่ในหัวพี่ฟ้าตลอดเลยเหรอ
ก็เขินเราหนักมากจนตอนนี้จากที่ ไม่ได้ตอนแรกไม่ได้คิดเลยนะตอนนี้คือจะเขินแล้วก็แบบว่า
อย่าสิ
ชาลอตเธอเขินจริงนะเนี่ยฉันดูออก <laughs> พี่บอกเปียบอก
แต่
ถ้าเข้ากองอยาก
นี่หนู
ดึกดึกหิวขนมมาห้องพี่ได้นะขนมเยอะมากอยากบอก
ได้อันนี้คือแผนหรือเปล่า ขนมนี่บอกสาวอุดรแล้วหนึ่ง
<laughs> ซึ่งไม่ชอบพวกเธอแล้วนะฉันทำไม่ชอบพวกเธอแล้ว
ไม่ หนูปลื้มพี่ฟ้าตั้งนานแล้วมันแบบ ใจมันฟู ไม่เคยคิดว่าจะได้ไลฟ์ด้วยกันนะ ติดตามตั้งแต่ใน TikTok แล้วว่า Oh my god
พี่เห็นหนูตอนประกวดภูเก็ต เราก็รู้สึกว่าคนนี้สวยมาก สวยหน้าเธอแบบ หน้าเธอนำคนนำไปแล้วอะ จริง
พี่แบบยังบอกว่าหนูเหมือนดารามาประกวดนางงาม
ใช่ ซึ่งพี่ก็คือนักร้องมาประกวดนางงาม
พรหมลิขิตให้เราเจอกัน
มารีมา แพรวพราวทั้งคู่ ทุกคนแซวเก่งมากเลยอะแซวจนเขินนะนี่พูดจริงๆนะเราจะ คอมเมนต์นี่แหละ ไฮดี้คือแฟนเก่านางเอกเออเห็นไหมเนี่ยเจ็บเลยจี๊ดเลย ขอให้กรุงเทพชุมพรได้เป็น roommate กันที่ขอนแก่น แล้วได้เป็น roommate กันทำไงอะ
ก็สมใจทุกคนเลย
อยากให้พี่ฟ้ากับชาลอตเป็น roommate กันมาก
ทุกคนต้องไปบนแล้วแหละถ้างั้นนะ
ถ้าเป็นขึ้นมาจริงๆทำไงวะน่ะ
กรี๊ดเลยนะถ้าสมมติว่าเป็นจริงๆอ่ะ
แบบตื่นไม่ได้นะ
หนูช่วยปลุก
งั้นก็ต้อง ไปปลุกพี่แล้วแหละ เอ้ยแต่
ถ้าไม่ปลุกก็กระโดดทับเลย
นะ
อะไรนะ
ถึงไม่ได้นอนด้วยกันก็โทรมาปลุกได้นะ ชาลอต เคลียร์ประเด็นอย่างด้วยไหมคะ น่ากลัวทำไมเราน่ากลัวล่ะ
ไม่เมื่อวานพี่ฟ้ากินขนมหรือสักอย่างนี่แหละ แล้วพี่ฟ้าก็แบบ
พี่
ดูดแบบสี่นิ้วเลยอ่ะดูตกใจดูแบบดูดอร่อยมากดูพี่ฟ้าอยากดูดนิ้วยังไง
ชาลอตอยู่ในกลุ่ม LGBTQ เหรอ
ก็อยู่นะก็เห็นสบายใจกับใครก็ นั่นแหละแต่ว่าไม่เคยมีแฟนเป็นผู้หญิง
ต้องลอง
เอาละ ค่ะทุกคน พี่ฟ้าน่ากลัวมากเลยอะพี่ฟ้า
แบบ ไม่น่ากลัวเท่าอยากดูดนิ้วนะจริง
โอ๊ยร้อนนี่เปิดแอร์22ยังร้อนเลยเนี่ย มันเขิน ความรักไม่ได้อยู่ที่เพศอยู่ที่คน
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่คน
อ๋อ
มีคนเรียกพี่ฟ้าว่า daddy daddy หรอ
ใช่ลองเรียกสิ ไหนลองเรียก daddy สิ
ลูกครึ่งอุดรกับลูกครึ่งชุมพรอันไหนคือหวานใจคะมีคนถาม <laughs>
แรงนะเธอเป็นคนแรงนะ
มีคนถามหนูไม่เกี่ยว มีคนไม่ตอบค่ะทุกคน
ก็ต้องลูกครึ่งไทยอังกฤษ ชอบไทยครึ่งอังกฤษ ร้องเพลงใต้ด้วย
ตาลอย
ต้องได้สิ
ไม่รู้ทำเพื่อได้แค่ยบแล เขาแค่ ก็ไม่กล้ารักเกิดจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น ได้แต่มองแล้วเดินผ่านไปไม่รู้ต่อใดได้บอกให้ฟังว่าใครคนหนึ่ง
เอา
โอ้โหเนื้อเพลงพอมาร้องโอ้โหเขินมาก
เราก็ร้องได้
จริงๆเป็นเพลงโปรดหนูเลยนะเพลงเนี้ยหนู
อุ้ยนี่เก๋อ่ะ
เดี๋ยวพาขับ เดี๋ยวพายกล้อ
ขับได้ปะ
ก็
อ้าวถ้าหนูขับพี่ก็ต้องเกาะหนูไว้ดิ คนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ย อมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอจ้องมา ร้องได้แค่เนี้ย เพลงนี้ก็ใต้นะ
ขอเธอตรงตรงเลยขอที่เธอ
ได้ไหมถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็อยู่กันสักนิดนึง
ได้โปรดอย่าเพิ่งบอก
ไม่ร้องให้ฟังว่าเพลงนี้มันเพราะไง น้องเขาแบบเป็น คนใต้อย่างเงี้ยเพลงนี้เป็นเพลงแบบเพลงใต้ ชอบจริงจริงเจ้าเอ๋ยรักจริงจริงแล้ว สาวคือ